สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาวหวยลาวสามัคคีประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกหกสาม หกสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออกสองสาม สองสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สาม สองสาม สาม สองสาม รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก ศูนย์หกสาม สองสาม ศูนย์หกสาม สองสาม นี่ก็เป็นผลออกมันหวยลาวหวยลาวสามัคคีประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคีได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ในด้วยจ้ะ ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้